ครับ สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะครับ มีผมรัตพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ครับ เราสามคนมาพบกันนะครับ วันนี้คุณจำเริญลานะครับ ก็คงจะมีสาระบ้างแหละนะครับ แล้วก็เรื่องราวบันเทิงก็ย่อมจะมีนะครับ มีจริงๆเรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้มีเยอะนะฮะ ตั้งแต่เรื่องของ โฮมเลส นะฮะ คนไร้บ้านในอเมริกา รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะฮะ ว่านักเรียนต่างชาติที่จบที่สถาบันอเมริกันตอนนี้ได้ข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยเปิดแผนที่จะให้โอกาสคนเหล่านี้ทำงานในอเมริกามากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวชุมชนในเม็กซิโกที่สะท้อนถึงปัญหาของชาวบ้านที่พยายามที่จะปกปักรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของพวกเขานะครับ จากมาเฟีย แล้วก็การปลูกพืชที่ใช้น้ำมหาศาลเลยนะ เดี๋ยวคุณวรังคณาจะมาเล่าให้ฟัง ส่วนเรื่องราวสายเศรษฐกิจแล้วก็มีนะ เรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มสตรีมเพลงนะ ที่ตอนนี้มีประเด็นเรื่องวัคซีนเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ท้ายสุดนะ ทาสแมวนะ อย่าลืมเลยวันนี้มีตอนเรื่องตอนท้ายรายการวันนี้เป็นเรื่องของแมวตัวใหม่นะ สมาชิกล่าสุดของทำเนียบขาวในอเมริกานะฮะ เอาละครับ อยากจะเริ่มข่าวแรกกันวันนี้นะครับ เป็นอัปเดตกันสักนิดนึงครับ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดนะ บริเวณชายแดนรัสเซียกับยูเครนนะ ซึ่งพักหนึ่งแล้วล่ะว่าหลายคนเนี่ยพยายามที่จะดูว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ยจะหงายไพ่หรือว่าแง้มไพ่เปิดมามากน้อยแค่ไหนนะ ล่าสุดครับในวันศุกร์นะฮะประธานาธิบดีปูตินก็ระบุนะครับว่าสหรัฐและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่าเนโตเนี่ยยังไม่ตอบรับคำขอด้านความมั่นคงของรัสเซียต่อสถานการณ์ยูเครน แต่นะนี่ขีดเส้นใต้รัสเซียพร้อมที่จะเจรจาต่อไปนะครับ ประธานาธิบดีปูตินแสดงท่าทีต่อสหรัฐแล้วก็เนโตเป็นครั้งแรกนะครับ ขณะที่หารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสนะฮะหลังจากที่ปูตินเนี่ยไม่ได้แสดงท่าทีต่อไปดังกล่าวมาหลายสัปดาห์นะครับ รัฐบาลรัสเซียระบุครับว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยจะศึกษาท่าทีของสหรัฐแล้วก็นาโตในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะตัดสินใจดำเนินการใดๆถัดไปนะครับ ขณะที่ทางทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสระบุนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยย้ำกับทางมาครงว่าไม่ต้องการให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็สอดคล้องกับที่เราทราบก่อนหน้านี้ที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยไม่ต้องการทำให้เกิดสงครามนะครับ รัสเซียระบุด้วยนะครับว่าความกังวลของรัสเซียที่มีต่อประเด็นนี้ก็อย่างที่ทราบกันก็คือเรื่องการขยายกำลังของนาโต้มาที่บริเวณยุโรปตะวันออก การที่ยูเครนอยากจะเป็นสมาชิกองค์การเนโตแล้วก็เรื่องของศักยภาพทางทหารของเนโตในภูมิภาคที่รัสเซียมองว่าเป็นภูมิภาคอ่อนไหวนะครับ ทางนี้สหรัฐแล้วก็เนโตเนี่ยมีท่าทีที่ชัดเจนนะว่าจะเรียกร้องให้รัสเซียเนี่ยเอ่อ เลิกก้าวร้าวกับยูเครนนะแล้วก็บอกว่าหลายข้อที่รัสเซียขอมาเนี่ย เอ่อไม่สามารถทำได้นะฮะผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็เป็นความคืบหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่สหรัฐสามรายเนี่ยบอกกับรอยเตอร์นะบอกว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณใกล้ชายแดนยูเครนซึ่งทางรัสเซียเนี่ยส่งทหารไปนับแสนคนแล้วนะครับบอกว่ายังได้มีการเพิ่มคลังเลือดนะฮะแล้วก็เวชภัณฑ์เผื่อว่าจะต้องมีการรักษาพยาบาลถ้าเกิดเหตุที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะเขามองว่าสัญญาณเหล่านี้เนี่ย แสดงให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียก็พร้อมจะปฏิบัติการเช่นกันนะครับ เอาละจากเรื่องราวของรัสเซียจะไปพูดถึงเรื่องของโควิดบ้างวันนี้ผมมีเรื่องที่จะอัปเดต ที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่ามีประเทศนะดินแดนที่เป็นเกาะนะฮะคิริบาสที่ สามารถที่จะรอดพ้นจากโควิดมาเป็นเวลา หลายเดือนหรือสองปีนะฮะก็ล่าสุดปรากฏว่าพบเคสโอมิครอนใช่ไหมครับคุณวรังคณา
ค่ะใช่ค่ะ สาธารณสาธารณรัฐคิริบาสนะคะซึ่งก็เป็นประเทศหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกกึ่งกลางนะคะระหว่างมลรัฐฮาวายและประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้ปิดประเทศมาเกือบสองปีเต็มแล้วนะคะหลังจากที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่งจะมาเริ่มเปิดประเทศในเดือนมกราคมนี้เองแต่เปิดแล้วก็เจอปัญหาเลยทันทีนะคะเจอการติด ของโควิด สิบเก้า นะคะโดยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาอยู่ที่ว่าคิริบาสนะคะได้อนุญาตให้ Church of Jesus Christ of Latter-day Saints นะคะหรือศาสนาคริสต์นิกายมอร์มอนเนี่ยเช่าเหมาลำเครื่องบินนะคะเพื่อนำเอาชาวคิริบาส
อืม
ห้าสิบสี่ คนกลับเข้ามาในประเทศซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ใน ห้าสิบสี่ คนนะคะส่วนใหญ่ก็คือมิชชันนารีหรือว่าผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายมอร์มอนนั่นเองที่เดินทางออกไปจากคิริบาสเพื่อไปปฏิบัติภารกิจทั่วโลกก่อนที่จะมีการปิดประเทศนะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คิริบาสก็ทำการตรวจสอบผู้โดยสารในเครื่องบินลำกล่าวอย่างดีเลยนะคะก็คือมีการตรวจ ตรวจหาโควิด สิบเก้า ตั้งแต่อยู่ที่หมู่เกาะฟิจินะคะมีการกำหนดให้ทุกคนที่อยู่บนเครื่องเนี่ยต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องถูกกักตัวในระหว่างที่รอผลตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงคิริบาสแล้วด้วยแต่มาตรการที่ดูหนาแน่นรัดกุมดังกล่าวนะคะก็ยังไม่เพียงพอค่ะหลังจากที่ปรากฏว่าผู้โดยสารมากกว่าครึ่งหนึ่งของเที่ยวบินพิเศษดังกล่าวหรือประมาณ
ครับ
สามสิบหก คนเนี่ยนะคะติดโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย ยังได้กระจายเข้าไปสู่ชุมชนอีกด้วยทำให้ยอดผู้ติดโควิด สิบเก้า ของคิริบาสเนี่ยเพิ่มจาก สามสิบหก คนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนภายในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะส่งผลให้รัฐบาลต้องประกาศภาวะภัยพิบัติซึ่งคิริบาสและประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกอื่นๆเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศสุดท้ายหรือว่าปราการด่านสุดท้ายของโลกแล้วนะคะที่หลุดรอดมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเหตุที่อยู่ห่างไกลจากประเทศอื่นนะคะแล้วก็จากการควบคุมชายแดนที่เข้มงวดนะคะแต่อย่างไรก็ตามการป้องกันเฝ้าระวังเนี่ยค่ะก็ยังไม่สามารถต้านทานการระบาดอย่างรวดเร็วของสายพันธุ์โอมิครอนได้นะคะซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนแห่งมหาวิทยาลัยออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Associated Press นะคะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยโควิด สิบเก้า ก็จะระบาดไปทุกหนทุกแห่งทั่วโลกค่ะไม่มีที่ใดรอดพ้นไปได้เพียงแต่ว่าประเทศที่ยังรอดมาได้เนี่ย ก็จะต้องดูว่าสามารถใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ยซื้อเวลานะคะเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้ทันหรือไม่เท่านั้นนะคะซึ่งปัจจุบันเองประชากรเพียงหนึ่งในสามของคิริบาสนะคะหรือแสนกว่าคนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสนะคะในขณะที่ร้อยละห้าสิบเก้านะคะได้รับการฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวแต่ที่น่าเป็นห่วงนะคะที่คิริบาสก็คือว่าการให้บริการสาธารณสุขเนี่ยค่ะมีค่อนข้างจะจำกัดแล้วก็ค่อนข้างจะพื้นฐานนะคะเรียกได้ว่าทางประเทศเนี่ยมีเตียงผู้ป่วยหนักหรือผู้ป่วย ไอ ซี ยู เนี่ยไม่กี่เตียงเองนะคะแล้วในอดีตเนี่ยผู้ป่วยที่หนักๆจริงๆก็ต้องถูกส่งไปรักษาที่หมู่เกาะฟิจิหรือนิวซีแลนด์ทำให้ประธานาธิบดีของคิริบาสนะคะก็ต้องออกมาเรียกร้องให้ประชาชนรีบไปฉีดวัคซีนแล้วก็ประกาศนะคะว่ารัฐบาลจะใช้ทรัพยากรทุกทางเพื่อควบคุมสถานการณ์ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องราวของ ประเทศเล็กๆนะฮะที่อยู่ในทะเลเป็นประเทศประเทศหมู่เกาะก็ยังพบการระบาดของโอมิครอนซึ่งก็สะท้อนเหมือนกันว่าด้วยความที่เป็นประเทศเล็กเนี่ยระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ค่อนข้างมีอย่างจำกัดเช่นกันนะครับเอาละครับพูดถึงเรื่องทรัพยากรที่จำกัดนะก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินข่าวอัตราคนที่เป็นคนไร้บ้านในอเมริกาเนี่ยมีจำนวนสูงขึ้นแล้วก็เป็นข่าวพาดหัวนะผมเองก็ได้รับคำ กังวลจากญาติๆเหมือนกันพอเห็นข่าวที่คนไร้บ้าน ทำร้ายนะผู้คน ตามท้องถนนในเมืองใหญ่ทั้ง แอล เอ แล้วก็นิวยอร์กตอนนี้เนี่ยผมบังเอิญเนี่ยได้เห็นข่าวเรื่องยาวเรื่องนึงนะฮะที่พูดถึงเรื่องคนไร้บ้านแล้วก็ การที่ผู้บริสุทธิ์นะฮะตกเป็นเหยื่อนะฮะก็ทำให้เปิดประเด็นเรื่องนี้ใช่ไหมคุณนิติการ ทั้งในนิวยอร์กใน
ก็เหมือนเป็นการใช่
แอลเอ อืมครับเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็รวมถึงเมืองใหญ่ๆ รวมถึงเมืองใหญ่ๆอีกหลายแห่งในสหรัฐเองด้วยนะคะ
ครับ
นับว่า เหตุการณ์สะเทือนขวัญในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาถึง สาม เหตุการณ์ สอง เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ แอล เอ นะคะ เผื่อใครไม่ได้อัปเดตคือเกิดวันที่สิบสาม
อืม
มกราคม สอง เหตุการณ์แรกเนี่ยคือเป็นพยาบาลวัย เจ็ดสิบ ปี ถูก เอ่อ ชายไร้บ้านชกร่วงไปกับพื้นจนกะโหลกร้าว ส่วนในวันเดียวกันแต่เกิดอีกฝากฝั่งของ แอล เอ นะคะ คือเป็นนักศึกษา ยู ซี แอล เอ ถูกแทงเสียชีวิตระหว่างทำงานคนเดียวในร้านเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เป็นฝีมือของคนไร้บ้านอีก ซึ่งทั้งสองเนี่ยถูกตั้งข้อหาแล้ว แต่อีกเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นดังเลย ก็คือเกิดขึ้นในมหานครนิวยอร์ก สองวันหลังจากนั้น สิบห้า
ครับ
มกราคม ก็คือมิเชลโกนะคะ เป็นหญิงเชื้อสายเอเชียวัย สี่สิบ ปี ก็คือถูกผลักตกลงไปในรถ เอ่อ รางรถไฟใต้ดิน แล้วก็ถูกรถไฟพุ่งเข้าชนเสียชีวิต ซึ่งทั้งสามประเด็นนี้เนี่ยเกิดขึ้น เรียกว่าไล่เลี่ยกันในเดือนมกราคม ก็เลยทำให้ประเด็นของ เอ่อ คนไร้บ้านเนี่ยถูกฉายขึ้นมา ถูกเปิดแผลขึ้นมา ซึ่งจะบอกว่าเป็นแผลเรื้อรัง แผลกดทับในสังคมอเมริกันเลยก็ว่าได้ เอ พี เขาก็เลยไปเจาะลึกเรื่องนี้ออกมานะคะ แต่ว่าในด้านของ นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิคนไร้บ้านเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะไปเหมารวมว่าคนไร้บ้านเป็นผู้ที่ใช้ความรุนแรงหรือว่าจัดการกับปัญหาคนไร้บ้านด้วยการใช้ความรุนแรงกลับไป เพราะว่ามันไม่ได้ผล อีกด้านหนึ่งก็คือทาง เอริกทานะคะ จาก National Homelessness Law Center เนี่ยบอกว่าการตีตราคนไร้บ้านว่าเป็นกลุ่มที่เราต้องหวาดกลัวมากกว่าจะมีความเมตตากับเขาเนี่ยจะยิ่งผลักไสให้พวกเขาเนี่ยหันหน้าเข้าสู่การใช้ความรุนแรงหรือว่าการก่ออาชญากรรมได้นะคะ ทีนี้ เขาก็เป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่มองว่าจริงๆแล้วคนไร้บ้านหรือว่า homeless เนี่ยอยู่ในสภาวะที่เป็นเหยื่อมากกว่าเป็นผู้ก่อเหตุ แต่ว่าข้อมูลที่สนับสนุนที่มีการเก็บสถิติกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ไม่สามารถจะยืนยันได้เพียงพอ เพราะว่าที่ผ่านมาคือตำรวจไม่ได้รายงานเหตุการณ์ ถ้าเกิดว่ามีคนไร้บ้านเข้ามาเกี่ยวข้อง และทางสำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่พำนักอาศัยของคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ รุนแรงต่างๆด้วยนะคะ เอ พี เขาก็เลยขุดต่อไปติดต่อไปยังสำนักงานตำรวจในเมืองใหญ่ๆในอเมริการวมถึงนครลอสแองเจลิสมหานครนิวยอร์กรวมถึง เมืองใหญ่อีกหกแห่ง ซึ่งรวมถึงกรุงวอชิงตันเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีการเก็บข้อมูลที่พำนักอาศัยของเหยื่อและผู้ต้องสงสัยในเหตุฆาตกรรม หรือว่าการใช้ความรุนแรงหรือเปล่า ปรากฏว่ามีแค่ แอล เอ ที่เดียวค่ะ ที่มีการเก็บข้อมูลดังกล่าวนะคะ
ครับ
นอกนั้นคือไม่ได้เก็บข้อมูล และที่น่าสนใจก็คือหลายคนบอกว่า หลังจากมีประเด็นเรื่องความรุนแรง ซึ่งเกิดเกิดขึ้นโดยฝีมือของคนไร้บ้านแล้วเนี่ย ทางการมีการแก้ไขหรือว่ามีการพยายามเข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างไรเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่มีภาพที่ชัดเจนออกมานะคะ ขณะที่สามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ทางการเองก็ไม่ได้ point out เรื่องอาการป่วยทางจิต เพราะว่ามีหนึ่งคดีก็ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กก็คือบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีอาการมีประวัติเป็นโรคจิตเภทด้วย ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ทาง แอล เอ พี ดี เขาบอกว่า เมื่อเราเห็นตัวเลขสถิติที่ผ่านมาที่บอกว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคนไร้บ้านประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอเมริกาเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่มีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง พอเห็นตัวเลขลักษณะนี้และความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาก็บอกว่าผู้กำหนดนโยบายอ่ะต้องเข้ามาช่วยเหลือในการสนับสนุนการมีบ้านมากกว่าการบังคับใช้กฎหมาย แล้วที่ผ่านมาเมืองที่มีปัญหามากๆอ่ะโดยเฉพาะอย่างแคลิฟอร์เนียมีการแก้ไขอย่างไร รายงานของกระทรวงการเคหะและพัฒนาเมืองสหรัฐเนี่ยนะคะ บ่งชี้ว่า ราวหนึ่งในสี่ของคนไร้บ้าน ห้าแสนแปดหมื่น คนในอเมริกาเนี่ยกระจุกตัวอยู่ที่นิวยอร์กกับ แอล เอ ขณะที่ปัจจุบันเฉพาะแคลิฟอร์เนียเนี่ยยังมีคนไร้บ้านอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะ คุณณัฐพล แม้ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อปีงบประมาณที่ผ่านมา แคลิฟอร์เนียทุ่มงบประมาณเพิ่มอีก สองพัน ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อแก้ปัญหาคนไร้บ้านโดยเฉพาะ แต่ว่าในมุมมองของผู้อำนวยการด้านสุขภาพจิตของทาง แอล เอ นะคะ โจนาธาน เชอริน บอกว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันเหมือนเป็นการปิดพลาสเตอร์ยาให้กับปัญหาที่ถือว่าเป็นแผลเรื้อรังมาหลายทศวรรษ แต่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยควรจะใช้การกระจายทรัพยากรของรัฐออกไป
ครับ
เพื่อสร้างชุมชนที่สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือต่างๆที่คนไร้บ้านต้องการได้ง่ายกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้เพื่อมอบโอกาสให้พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยมั่นคงและสมบูรณ์ได้ค่ะ
อืม มีเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าที่ตัวเลขที่เก็บจาก แอล เอ เนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่เป็นเหยื่อจากกรณีฆาตกรรมนะ เอ่อมีที่เป็นเหยื่อจากกรณีฆาตกรรมโดยคนไร้บ้านเนี่ยประมาณ
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผู้ที่เป็นเหยื่อที่เป็นคนไร้บ้านเนี่ยมีถึง
ใช่
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มที่อ่อนไหวที่จะเป็นเหยื่อมากกว่าที่จะเป็นผู้ก่อเหตุว่างั้นเถอะ
อืม
ใช
ค่ะ
นะ
่
เอาละครับ ผมสัญญาว่าจะพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อนะฮะ แต่ว่าเวลานี้จำกัดเหลือเกิน เอาอย่างนี้ละกัน จะบอกว่า Reuters เนี่ยเขาไปทำโพลนะ เขาไปถามนักวิเคราะห์ อ่า เศรษฐกิจนะ เขาบอกว่าปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยยังคงมีต่อเนื่องนะ ปีนี้แล้วก็ปีหน้า แล้วก็เขาบอกว่าเขตเศรษฐกิจแล้วก็ประเทศรวมทั้งหมด สี่สิบหก แห่งเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อต่อไปนะ แล้วก็จะเป็นประเด็นที่ชะลอนะ การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลก ซึ่งก็มาพ่วงกับพวกปัญหาเรื่อง อ่า คอขวดในการผลิตแล้วก็ขนส่งสินค้าทั่วโลกนะฮะ ไปอ่านรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ VOA Thai ดอท คอม เอาล่ะ เข้าสู่ช่วง เอ่อ กึ่งกึ่งบันเทิงนะ คุณอิทธิการ <laughs> ก็คือเรื่องของ เอ่อ Spotify ก็เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลง ปรากฏว่ามีตำนานศิลปิน
อืม
เบอร์ใหญ่มากถ้าคุณเกิดทันนะฮะ นิวยัง เอ่อ วิวาท วิวาทะนะฮะ งัดกับพอดแคสต์นะฮะ คนหนึ่ง เรื่องวัคซีน จนเป็นเหตุ ที่จะต้อง Spotify เนี่ยต้องตัดสินใจนะ เลือกใครคนใดคนหนึ่ง เชิญเลยคุณอิทธิการ เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างครับ
นี่ก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปเอี่ยวกับแพลตฟอร์มดังอย่าง Spotify ด้วย ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง Spotify ตัดสินใจถอดบทเพลงของศิลปินในตำนาน Neil Young ซึ่งดิฉันเกิดไม่ทันแต่เพลงดังของเขาก็คือ
อืม
Heart of Gold พอพูดถึงทั้งสองท่านก็ร้องออกขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะว่าทาง Neil Young เนี่ยซึ่งเป็น
ร้องอ๋อหรือร้องอืม
อืม จะอ๋อหรือจะอือ แต่ก็คือเพลงเขา เพลงเขาเพราะจริงๆอะนะ ก็คือแบบ
ทันทันทันชอบชอบครับ
อ่า ซึ่งเขาเองเนี่ย จริงๆถ้าเล่าเรื่องแรกเริ่มเดิมทีมันเกิดขึ้นเมื่อวันพุธประมาณกลางสัปดาห์นี้คือ Neil Young เนี่ยนะคะ ไปยื่นจดหมายต่อทางผู้จัดการและค่ายเพลง Warner Music Group บอกว่าฉันจะขอถอดบทเพลงออกจาก Spotify ทั้งหมด เพราะ Spotify เป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนพอดแคสต์อันโด่งดังของโจโรแกนที่เผยแพร่ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์
อ๋อ
คือการฟาดกันไปฟาดกันมาระหว่างประเด็นเกี่ยวกับวัคซีนโควิดเนี่ย ก็เลยทำให้ทาง Neil Young ตัดสินใจ ขอยื่นไปกับ Spotify ว่าฉันขอเอาเพลงออกแล้ว Spotify ก็ทำตามนั้น แล้วก็ออกแถลงการตามไปว่ารู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของ Neil Young และคิดว่าจะกลับมาร่วมงานกันได้ในเร็ววันนี้ และทางแพลตฟอร์มเองพยายามจะสร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยกับผู้ของผู้ฟังกับเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลของผู้ผลิตเนื้อหา แล้วก็พยายามถอดเนื้อหาพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับโควิดเนี่ยมากกว่า
ครับ
สองหมื่น ตอนออกไปแล้ว ส่วนรายการพอดแคสต์ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะคะ ก็คือมีชื่อว่า The Joe Rogan Experience เป็น นำเสนอโดยพิธีกรพอดแคสต์วัย ห้าสิบสี่ ปี โจ โรแกน ก็คือดังมากๆใน Spotify เลยก็ว่าได้ แล้วเขาจุดประเด็นดราม่าเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับโควิด โดยเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยทางนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ สองร้อยเจ็ดสิบ รายนะคะ ไปลงนามในจดหมาย เรียกร้องให้
ครับ
Spotify เนี่ยจัดการกับเนื้อหาที่โรแกนนำเสนอ โดยบอกว่าเป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จในพอดแคสต์ของเขาอะนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของประเด็นดราม่านะคะ ที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหรือว่าพอดแคสต์ที่หลายคนอาจจะเคยฟังผ่านหูกันมาค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับเป็นประเด็นจากวงการบันเทิงที่สะท้อนถึงปัญหาสังคมนะแล้วก็พอเราเห็นชื่อนิวยังเราก็คิดว่านิวยังเนี่ยเอ่อเราก็มองว่านิวยังเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่เอ่อไปทะเลาะกับอีกเรื่องนึงแต่ปรากฏว่าเอาไปเอามาก็คือว่าเรียกร้อง
หนังคนละม้วนอืม
ให้ถอด ใช่ให้ถอดเนื้อหาของ anti-vaxxer หรือว่าข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิดเอาละครับอยากจะข้ามไปที่เม็กซิโกบ้างนะผมมีเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นที่ผมคิดว่าฉายภาพสะท้อนนะในการที่คนในชุมชนเนี่ยต้องการที่จะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของตนเองเพื่อชั่วลูกชั่วหลานนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับน้องอะโวคาโดด้วยนะฮะผักหรือว่าผลไม้โปรดของพวกเราหลายๆคนอ่ะคุณรังคณามีเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ค่ะ เรียกว่าน้องอะโวคาโดก็เจอแรงต่อต้านซะแล้วนะคะ อาจจะทำให้สายสุขภาพบางคนไม่สบายใจนะคะ แต่หยุดฟังกันสักนิดนึงก่อนนะคะ
อืม
ถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะ เนื่องจากว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นพืชพันธุ์ที่จะว่าไปเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งพืชผลการเกษตรที่เม็กซิโกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเกษตรกรรายย่อยในเม็กซิโกโดยเฉพาะในรัฐมิโชอาคารหลายพันคนเนี่ย มีสวนอะโวคาโดเพียงไม่กี่ไร่นะคะ ก็สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยหารายได้ส่งลูกเรียนนะคะ ถึงระดับมหาวิทยาลัยซื้อรถปิกอัพได้ เรียกได้ว่าเป็นผลผลิตทางเกษตรที่พืชผลอื่นๆเนี่ยไม่สามารถให้ค่าตอบแทนเทียบเท่านี้นะคะ แต่มันก็มีประเด็นขึ้นมานะคะ ที่ว่าก็มีชาวเม็กซิโกนะคะ ได้ลุกขึ้นมาต่อต้าน การปลูก อะโวคาโดนะคะ หรือการทำสวนอะโวคาโดเนี่ย เพราะว่าการทำสวนอะโวคาโดนะคะ ไป ก็มีบางส่วนเหมือนกันนะคะ ที่ไปรุกรานนะคะ ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเพื่อขยายพื้นที่สวนนะคะ แล้วก็ มีการสูบน้ำเอาไปใช้ด้วย ซึ่งเมืองหลายๆเมืองที่ลุกขึ้นมาต่อต้านทางตะวันตกของเม็กซิโกเนี่ยนะคะ เมืองหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่มาของรายงานในวันนี้จากสำนักข่าว เอ พี นะคะ ก็คือเมืองเชรานค่ะ ที่ประสบความสำเร็จในการต่อต้านไม่ให้มีการรุกรานเข้าพื้นที่ป่านะคะ
ครับ
เพื่อปลูกอะโวคาโดได้อย่างผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งเมืองนี้ที่สามารถทำได้เนี่ยสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าเมืองเชรานเนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่ประกาศตัวเป็นอิสระ และก่อตั้งรัฐบาลท้องถิ่นตนเองได้สำเร็จ ก็ก็คือสามารถตัดสินใจอะไรได้เองในเมืองนะคะ ก็เลยมีการขอร้องให้ชาวสวนนะคะ ให้ความร่วมมือ แล้วก็จากนั้นถ้าไม่เชื่อฟังเนี่ย ก็มีการใช้กำลังเหมือนกันนะคะ มีการไปตัดต้นไม้ ตัดต้นอะโวคาโดนะคะ มีการเอารถแบ็คโฮไปตัดพื้นที่เข้าป่าเป็นต้นนะคะ ซึ่ง ทางสมาชิกของชุมชนน่ะก็ก็บอกนะคะว่าการทำอะโวคาโดเนี่ยทำให้มีการลักลอบตัดไม้เข้าไปพื้นที่สวนป่า ต้นสนนะคะ ซึ่งต้นสนเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อมอย่างมาก และในขณะเดียวกันก็มีการดูดน้ำจากใต้บาดาลเนี่ยนะคะ มาปลูกต้นอะโวคาโดเนี่ยเยอะ เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยกินน้ำเยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ เรียกได้ว่าผู้คนที่อยู่ใต้แหล่งน้ำเนี่ยค่ะ หรือว่าปลายปลายทางแหล่งน้ำเนี่ยก็ไม่มีน้ำใช้กันนะคะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกและผู้ส่งออกอะโวคาโดก็ไม่มีมาตรการจริงจังใดๆออกมานะคะ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการปลูกและส่งออกอะโวคาโดอย่างยั่งยืนใดๆนะคะ แต่ในขณะที่เมืองอย่างเมืองเชรานนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จก็มีเมืองอื่นๆนะคะ ที่ไม่ไกลจากเมืองเชรานเนี่ยที่พยายามต่อต้านการลักลอบถางป่าเพื่อปลูกอะโวคาโดแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จไม่พอยังไปสะดุดตอของมาเฟียหรือว่าแก๊งค้าลักลอบค้ายาเสพติดอีกด้วยนะคะ เช่นในเมืองที่ยกตัวอย่างมานี้ก็คือชื่อเมือง วิลลามาเดโรนะคะที่ คนในท้องถิ่นเนี่ยก็พยายามระดมให้เกิดการเคลื่อนไหวแต่ก็ถูกกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนะคะลักพาตัวนำเอาตัวนักเคลื่อนไหวเนี่ยไปรุมทำร้ายนะคะเพื่อให้ล้มเลิกการกระทำดังกล่าวซึ่งในเรื่องนี้นะคะนักนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลิงก์หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่าง การปลูกอะโวคาโดแก๊งมาเฟียค้ายาเสพติดเนี่ยคืออะไรกันแน่แต่เขาเชื่อนะคะว่า จากตัวอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยว่าแก๊งมาเฟียหรือแก๊งค้ายาเสพติดนะคะมีส่วนได้ส่วนเสียและอาจจะเป็นผู้ลงทุนโดยตรงนะคะในในการทำสวนอะโวคาโดเนื่องจากผลประโยชน์ที่อย่างอย่างที่ดิฉันรายงานไปเมื่อตอนต้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสิบปีเองก็มีแก๊งมาเฟียแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งหนึ่งนะคะที่เข้าครอบครองธุรกิจการทำเหมืองเหล็กแล้วก็จัดการส่งออกเหล็กไปยังประเทศจีนด้วยตนเองเลยนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะเมืองวิลล่ามาเดโรที่มีประสบที่ประสบปัญหาเนี่ยก็ถูกเคยถูกล้อมรอบไปด้วยป่าสนนะคะตอนนี้ก็คือกลายเป็นเขาหัวโล้นไปแล้วแถมยัง ชาวสวนก็ยังเร่งขุดน้ำนะคะบาดาลยิ่งขุดลึกลงไปอีกเพื่อหาน้ำนะคะมาใช้จนทำให้คนประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะไม่มีน้ำใช้จนต้องขับรถปิกอัพนะคะหรือบางทีก็ต้องใช้ม้าหรือบางทีก็ต้องเดินไปหาแหล่งน้ำจากแหล่งอื่นมาใช้กันแล้วค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่า เอ่อ เป็นเรื่องราวของชุมชนนะ ใครอยากจะนึกภาพให้ออกแบบแจ่มๆเนี่ย เดี๋ยวคุณลังคณาจะเอารูปไปลงใช่ไหม ให้เห็นชัดๆเลยแบบสวนอะโวคาโดเนี่ยทำให้เป็นภูเขาหัวโล้นจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เอ่อ เราสัญญาไว้เหมือนกัน ที่จะพูดถึงเรื่องวีซ่านักเรียนนะ ผมจะสรุปให้แทนคุณนิติการละกัน ก็คือว่าโจไบเดนเนี่ยได้ออกกฎนะที่ยืดหยุ่นให้นักเรียนที่จบจากสถาบันอเมริกันในสาขา สเต็ม ก็คือสาขาวิทยาศาสตร์เนี่ย ผนวกสาขาเพิ่มมากขึ้น เช่นการวิเคราะห์ด้านการเงินนะ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยอยู่ในแผนก สเต็ม ด้วย ซึ่งถ้าถูกจำแนกอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะได้ทำงานต่อในอเมริกาง่ายขึ้น นั่นเองก็ตอบโจทย์ของอเมริกาว่าอยากจะได้คนที่เก่งในเรื่องวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะฮะ ก็ อยากจะปิดเรื่องสุดท้ายคืออยากจะให้เวลากับน้องอีกคนหนึ่งนะ <laughs> ก็คือ คือน้องน้องที่เป็นแมวตัวใหม่นะของทำเนียบขาวนะ ก็ ชื่อน้องวิลโล่นะทำเนียบขาวก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วตอนนี้จริงๆมีสุนัขอยู่นะก็มีสุนัขน้องคอมมานเดอร์นะเป็นสุนัขเอ่อ German Shepherd ที่ประธานาธิบดีไบเดนแล้วก็สตรีหมายเลขหนึ่งจิลไบเดนเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะก่อนหน้านี้ก็มีน้องเมเจอร์ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงในทำเนียบขาว การที่มีแมวเนี่ยก็สร้างความ คึกคักให้นะเพราะว่าเอ่อคนรักแมวก็สนใจแล้วเขาบอกว่ามีนักประวัติศาสตร์ที่ทางสำนักข่าว เอ พี ไปสัมภาษณ์มาก็บอกว่าการที่ ผู้นำนะมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าเข้าถึงง่ายนะได้มากขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เรตติ้งของประธานาธิบดีโจไบเดนก็ไม่สู้จะดีนะถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ประวัติของเจ้าวิลโลนะแมวตัวใหม่ก็อายุสองขวบนะแล้วก็สีนี่คุณว่างขนาเห็นเห็นสีแล้วจะเรียกว่าสีอะไรเทาขาวเหรอ
น่าจะเรียกเทาขาวนะคะ ทับบี้เทาขาว
เทาขาวเขาดวงตาเนี่ยสวยงามดวงตาสีเขียวนะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นรูปแล้วก็ดูท่าทางคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะฮะก็ไปพบกันกับจิลไบเดนเมื่อตอนที่หาเสียงประธานาธิบดีคือสตรีหมายเลขหนึ่ง ตอนที่โจไบเดนหาเสียงเป็นประธานาธิบดีก็ขึ้นเวทีด้วยกันแล้วก็ไปเจอกันที่เมืองเอ่อวิลโลโกรฟนะฮะในรัฐเพนซิลเวเนีย แมวตัวนี้เนี่ยกระโดดขึ้นตุ๊บบนเวทีนะขณะที่โจไบจิลไบเดนเนี่ยหาเสียงก็ถูกชะตากันนะเจ้าของโรงนานะซึ่งเป็นสถานที่หาเสียงตอนนั้นก็เลยยกเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยให้กับจิลไบเดนแล้วก็พูดมานานแล้วว่าจะเอาเข้ามาที่ White House นะในที่สุดแล้วก็คือได้ได้มาเป็นนะสัตว์เลี้ยง ประจำทำเนียบขาวซึ่งทำเนียบขาวเนี่ยห่างเหินแมวมาราวสิบปีเห็นจะได้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะที่มีแมวแต่ว่าแมวตัวนั้นเสียชีวิตไปเมื่อตอนปี สองพันเก้า ก็มาอีกทีหนึ่งก็คือ กว่าสิบปีละก็มาน้องวิลโลนี่แหละนะเป็นแมวจนกระทั่ง โฆษกทำเนียบขาวนะเจนซากี้ก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีแฮชแท็กขำๆด้วยนะแฮชแท็ก โคตัส C O T U S ก็คือ Cat of the United States ก็คือแมวแห่งสหรัฐอเมริกาอะไรต่างๆที่เป็นประธานาธิบดีเขาจะเรียก POTUS ใช่ไหม President of the United States หรือว่าศาลสูงเขาก็เรียก Supreme SCOTUS นะ
สโกตัส ค่ะ
Supreme Court of the United States นี้มี โคตัส แล้วนะมี hashtag โคตัส ถ้าหา hashtag นี้อาจจะเจอเจ้าวิลโลนะเจอรูปวิลโลได้เอาล่ะเอ่อ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ก็นำเรื่องราวสาระต่างๆนะมานำเสนอก็เป็นวันเสาร์ก่อนตรุษจีนนะครับก็อยากจะพูดอวยพรปีใหม่จีนแล้วกันนะครับขอให้ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับวันนี้อ่าเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ